อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮู สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เส้นทางอารยธรรม วันนี้เราจะพาไปย้อนเวลากลับไปในยุคกลาง ช่วงที่ราชวงศ์อุมัยยะห์แห่งดามัสกัสล่มสลาย และมีชายคนหนึ่ง ฟื้นคืนอำนาจขึ้นมาใหม่ที่คอร์โดบา
ใช่ค่ะ เรื่องราวของเขาเต็มไปด้วยการเอาชีวิตรอด การเดินทางสุดระทึก และการสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใคร เขาคือ อับดุลเราะห์มาน อัดดาคิล หรือที่รู้จักกันว่า เยียวแห่งกุเรช
ก่อนจะไปถึงเรื่องของอับดุลเราะห์มาน เราต้องย้อนกลับไปที่ดามัสกัส ราชวงศ์อุมัยยะห์ตอนนั้นปกครองโลกอิสลามมากว่า100 ปี แต่แล้วก็ถูกโค่นล้มโดยราชวงศ์ใหม่ คือ อับบาซียะห์
ถูกต้องค่ะ ตอนนั้นปีคศ 750 การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้โหดร้ายมาก เชื้อสายอุมัยยะห์ถูกตามล่าฆ่าเกือบหมด ไม่เว้นแม้แต่เด็กเล็ก
แต่ยังมีหนึ่งคนที่หนีรอดมาได้ เขาคืออับดุลเราะห์มาน หนุ่มอายุเพียง 20 ต้นๆ ที่จะกลายเป็นผู้ก่อตั้งอุมัยยะห์สายใหม่ในอันอันดาลุส
การหลบหนีของเขาไม่ธรรมดาเลยนะคะ ต้องข้ามแม่น้ำยูเฟรติส ผ่านปาเลสไตน์ ไปถึงอียิปต์ แล้วเดินทางต่อสู่แอฟริกาเหนือ
โชคดีที่ระหว่างทางได้พบกับสหายผู้รับใช้ ที่ชื่อบัต ซึ่งบัตคอยให้ความช่วยเหลือเพื่อข้ามไปยังอันอันดาลุส และแม่ของอับดุลเราะห์มานก็ยังเป็นชาวเบอร์เบอร์ทำให้เครือญาติฝั่งแม่ให้ที่พักพิง แต่ถึงอย่างนั้น อับดุลเราะห์มานก็ยังไม่หยุดอยู่ที่นั่น และนี่บ่งบอกถึงความสามารถในการสื่อสารและการผูกมิตรของอับดุลเราะห์มานได้ดีเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ เขามองไปยังดินแดนที่ไกลออกไปทางตะวันตกสุดของโลกมุสลิมในเวลานั้น ก็คือ อันอันดาลุส หรือสเปนปัจจุบันที่กำลังเต็มไปด้วยความวุ่นวายทางการเมือง ภายใต้การนำของยูซุฟ อันฟิฮรี
อันอันดาลุสตอนนั้นมีทั้งอาหรับ เบอร์เบอร์ และชาวท้องถิ่นที่เพิ่งหันมารับอิสลาม ความขัดแย้งภายในมีเยอะมาก
ใช่ค่ะ และนี่แหละคือโอกาส อับดุลเราะห์มานใช้ทั้งเป็นเชื้อสายอุมัยยะห์และทักษะการเมือง เขาสามารถรวบรวมผู้สนับสนุนและยึดเมืองคอร์โดบาได้ในปีคศ 756
และเขาก็ประกาศตนเป็นเอมีแห่งอันอันดาลุส กลายเป็นจุดเริ่มต้นของอาณาจักรอุมัยยะห์แห่งคอร์โดบา
แต่ไม่ได้ง่ายนะคะ หลังจากนั้นเขาต้องเจอกับการต่อต้านจากผู้นำท้องถิ่น ทั้งอาหรับและเบอร์เบอร์
อับดุลเราะห์มานใช้ความเด็ดขาดปราบกบฏอย่างเฉียบขาด แล้วรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางที่คอร์โดบา
และอย่าลืมค่ะ ศัตรูจากภายนอกก็มีด้วย จักรวรรดิแฟรงค์ภายใต้กษัตริย์ชาเลอมาน ก็พยายามยกทัพข้ามเทือกเขาพิเรนีสเข้ามา
ใช่ แต่สุดท้ายกองทัพแฟรงค์พ่ายแพ้ในการถอยทัพ กลายเป็นเหตุการณ์รอนเซโวพาสที่โด่งดังในตำนาน The Song of Roland
หลังจากมั่นคงแล้ว อับดุลเราะห์มานก็สร้างสิ่งที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของอาณาจักรใหม่ นั่นคือ มัสยิดใหญ่แห่งคอร์โดบา
เริ่มสร้างในปีคศ 785 บนผืนที่เดิมที่เคยเป็นโบสถ์คริสต์ซันวิเซนต์ มัสยิดนี้ไม่ใช่แค่สถานที่ละหมาด แต่เป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองและวัฒนธรรม
และที่สำคัญมันยังเป็นศูนย์กลางการศึกษา ศาสนา และสถาปัตยกรรม ที่จะทำให้คอร์โดบาเป็นหนึ่งในเมืองที่สำคัญที่สุดของยุโรปยุคกลาง
พูดถึงการบริหาร อับดุลเราะห์มานยังแบ่งเขตการปกครอง แต่งตั้งผู้ว่าหรือวัลลี หรือผู้ว่าราชการ ให้ไปดูแลแต่ละเมือง ทุกคนต้องขึ้นตรงต่ออามีแห่งคอร์โดบา
และเขายังสนับสนุนการเกษตร การค้า และการเรียนรู้ ทำให้คอร์โดบาเริ่มก้าวขึ้นมาเป็นเมืองที่รุ่งเรือง ทั้งด้านเศรษฐกิจและวัฒนธรรม
เรื่องราวของอับดุลเราะห์มานอัดดาคิล คือการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส จากผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว สู่การก่อตั้งอาณาจักรใหม่ที่รุ่งเรืองในยุโรป
ถ้าอุมัยยะห์ที่ดามัสกัส คือรุ่งอรุณแห่งอำนาจ อุมัยยะห์แห่งคอร์โดบา ก็คือแสงแห่งราตรีที่ส่องประกายท่ามกลางยุคมืดของยุโรป
และนี่แหละ คือมรดกทางประวัติศาสตร์ที่ยังส่งผลมาถึงทุกวันนี้
หากคุณชอบคลิปประวัติศาสตร์สไตล์นี้ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นด้านล่างด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังเส้นทางอารยธรรม เจอกันใหม่ในตอนหน้า วัลลอฮุอาลัม วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮู